สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุลต่าน ปวิพัฒน์จุลนิพิฐวงศ์นะครับศาสตร์ที่เชี่ยวชาญของผมก็คือโหราศาสตร์ไทยนั่นเองนะครับ วันนี้ก็ผมมีความยินดีเป็นอย่างมากนะครับ ที่จะมาบรรยายถึงความรักของ 12 ราศีนะครับ ในปี 2555 ครับ หนุ่มสาวราศีอายุ 30 อัพนะครับ เชิญมาทางนี้ได้เลยนะครับ แล้วเราจะรู้ว่าความรักทั้ง 12 ราศีนี้เป็นอย่างไร ใครจะสุขหรือใครจะทุกข์ เชิญชมได้เลยครับ มาดูกันต่อครับสำหรับความรักของชาวราศีกรกฎนั้นจะเป็นอย่างไรครับท่านผู้ชมนะครับ ชาวราศีกรกฎนี้นะครับ คู่ที่ท่านจะเจอนั้นนะครับ รับรองได้เลยนะครับ เป็นคนรวยครับอีกแล้วนะครับ มีเงินไม่ขาดส่งเสริมท่านด้วยนะครับ มีแนวโน้มว่าจะเป็นคนที่อยู่คนละถิ่นคนละแดนกับท่านนะครับ บางคนได้คู่เป็นชาวต่างชาตินะครับ อยู่ที่ท่านชอบไหมนะฮะแต่อย่างในนะครับ ถือว่าเขาเป็นคนที่มีตระกูลดีเลยทีเดียวนะครับ ความรักก็ดีด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะหวานแหววกลมกลืนเลยทีเดียว แต่นะครับท่านต้องระวังอยู่อย่างหนึ่งนะครับ ในเรื่องของความรักนะครับ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชอบเที่ยวนิดนึงนะครับ อาจจะมีเรื่องชู้สาวเข้ามาในชีวิตท่านได้นะครับ ของชาวราศีกรกฎนี้นะครับท่านต้องระวังเรื่องเดียวครับ ก็คือเรื่องชู้สาวนะครับถ้าท่านรับได้ถือว่าสบายนะครับ หรือคนที่ท่านจะเจอนั้นนะครับ มีแนวโน้มว่าเขามีเจ้าของอยู่แล้วนะครับ ท่านต้องระวังดีๆนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ถ้าท่านรักในเรื่องของเงินนะครับ คนนี้นับว่าดีมากเลยทีเดียวนะครับ ท่านอาจจะได้ของกำนันนะครับ หรือได้เฟอร์นิเจอร์อะไรจากเขาอีกหลาย ๆ อย่างมากมายนะครับ ฉะนั้นนับว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวนะครับ กับผู้ชายคนนี้นะฮะหรือเพศตรงข้ามถ้าเป็นดวงผู้ชาย ผู้หญิงที่เข้ามานั้นก็นับว่าเป็นคนมีเงินเลยทีเดียวนะครับ ความรักก็ดีด้วย แต่ระวังอย่างเดียวคือเขาจะมีเจ้าของอยู่แล้วนะครับ ระวังเรื่องชู้สาวรักซ้อนรักแท้แค่นั้นเองนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎนั้นความรักโดยองค์รวมก็จะเป็นประมาณเท่านี้นะครับ ฉะนั้นผมก็ขอจบคำทำนายราศีกรกฎไว้เพียงเท่านี้ครับ หากใครนะครับสนใจที่จะดูดวงกับผมนะครับ อาจารย์สุลต่าน ปวิพัฒน์จุลนิพิฐวงศ์นะครับ ผมยินดีให้คำปรึกษานะครับทุกๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะคำถามแบบไหนก็ตามนะครับ และพบกับผมได้ที่ร้าน Horoworld เอสพานาดรัชดานะครับ และท่านจะพบคำทำนายแบบที่ท่านนั้นไม่ควรพลาดเลยครับ